ครับก็สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำ วิธีแก้ปัญหาลำโพงนะครับ แก้ปัญหาลำโพงเสียงเบานะครับ ครับ ครับ แก้ปัญหาไอ้ตัวเนี้ยตัวลำโพงเสียงเบาเนี่ยสำหรับ โน้ตบุ๊กนะครับสำหรับโน้ตบุ๊กนะครับเพราะว่า บางคนเนี่ย ถึงแม้จะมีเสียงอย่างเงี้ย เต็มนะครับนะครับ นะครับ นะครับ เนี่ยฮะแต่ว่าเวลาเวลาที่เราเปิดเนี่ย บางทีมันจะเป็นที่ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับ อ่าคราวนี้ก็เลยจะมาแนะนำวิธีการทำให้ลำโพงเอ้ยลำโพงของโน้ตบุ๊กนะที่ว่าใครที่ว่าเสียงเบาเนี่ย ให้มันมีเสียงกลับมาเป็นปกตินะครับให้มันมีเสียงกลับมาเป็นปกติ อ่าคราวนี้ก็มาทำกันเลยนะครับก็ให้เรามาที่ตัวนี้เหมือนเดิมนะตัวนี้ตัวลำโพงนะครับ นะ ไอตัวเนี้ย ตอนที่ก่อนจะทำเนี่ยไม่มีเสียงเลยถึงจะถึงแม้จะเปิดเป็นร้อยนะ speak ไอ speaker เป็นร้อยเนี่ยมันก็ไม่มีเสียงนะครับมันก็ไม่มีเสียง อ่าคราวนี้มา มาทำกันดูนะครับ ให้เราคลิกขวานะครับเดี๋ยวเลือกตัวนี้นะเลือก playback device นี่นะครับ อ่าเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมาขึ้นตัวอย่างนี้ให้นะครับตัวอย่างนี้นะครับ นะครับ มันก็จะได้เป็นตัวนี้นะครับ ตอนนี้ตัวเนี้ยพอได้เสร็จแล้วถ้าใครไม่มีก็ให้ไปดาวน์โหลดมานะครับนะครับดาวน์โหลดมานะครับ ก็ให้เราเสร็จแล้วให้เราคลิกครั้งหนึ่งนะครับเสร็จแล้วก็เลื่อนมาที่ตัวนี้ property นะครับ นะ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาที่ตัวนี้ เห็นไหมครับตัวนี้ตัวนี้นะครับตัวนี้ คลิกเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับให้เราเลือกนะให้เราเลือก ไอ้ที่ผมทำเนี่ยคือตัวนี้นะครับตัว ตัวที่หนึ่ง นะครับกับตัวนี้ กับตัว equalizer นี่นะครับ แต่ถ้าเป็นบางรุ่นนะครับแต่ถ้าเป็นบางรุ่นนี่มันจะ มันจะมีมันจะมีให้เราเลือก อ่าเขาเรียก เบสนะครับ bass boost นะครับ bass boost ไอ้ตัวข้างบนเนี่ย นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ loudness equalization อะไรเนี่ยนะครับตัวเนี้ย นะแต่สำหรับโน้ตบุ๊กของผมนี่มันเป็น Acer นะครับไอ้ตัวนี้มันจะเป็นโน้ตบุ๊ก Acer นะครับของผมนี่มันจะเป็น Acer นะครับ ก็เลยให้ให้เราติ๊กตัวนี้ นะครับ ช่องแรก กับช่องที่สี่นะครับก็ดูดูชื่อไว้นะครับนะครับอ่าพอได้เสร็จแล้วนะให้เรามาที่ตัวนี้ตัวนี้ ตัว device นี่นะครับ Advanced นะตัว Advanced นี้ ครับก็ให้เราคลิกตรงนี้เลยนะครับตัวนี้ ครับเปลี่ยนตรงนี้เห็นไหมครับ เปลี่ยนให้มันเป็น ยี่สิบสี่ บิต กับอ่าหนึ่งเก้าสองศูนย์ศูนย์ศูนย์อะไรเนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวสุดท้ายรู้สึกจะเป็นตัวสุดท้ายเลยนะครับ ก็เราคลิกขึ้นไปนะครับ เสร็จแล้ว ติ๊ก ติ๊กสองตัวนี้ครับ เสร็จแล้วก็ทำการ โอเคนะครับ เสร็จแล้วก็ให้ให้เราโอเคไปนะครับ แต่ตัวนี้มันมันจะเบลอๆนะครับ นะเสร็จแล้วก็ให้เราทำการโอเคไปนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับนะครับ ก็เราจะได้โน้ตบุ๊กที่เขาเรียกกลับมามีเสียง ดังเหมือนเดิมนะครับ ก็พอเสร็จแล้วก็ให้เปิดทดลองใช้งานดูได้เลยนะครับ ว่า เสียงเนี่ยมันจะกลับมาเหมือนเดิมไหมนะครับ ครับวันนี้ผมก็ จะแนะนำให้เพียงเท่านี้นะ จะไม่ลองเปิดเสียงเพราะว่าเดี๋ยวมันอาจจะไปติดลิขสิทธิ์ ของคนอื่นเขานะครับนะครับ ก็แนะนำไว้ เท่านี้นะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ